พระสุธาพึ่งสุธา กราบนมัสการถามคำถาม ข้อสองครับ หากผมบวชอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ แต่ผมมีความประสงค์จะไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง หนองคาย ซึ่งได้ขออนุญาตพระอุปัชฌาย์และท่านได้ยินยอมให้เดินทางไปปฏิบัติธรรมยังวัดหินหมากเป้งได้ หากแต่การเดินทางผมจำต้องเดินทางโดย รถประจำทาง อาจต้องใช้เวลาค้างคืนบนรถผิดวินัยหรือไม่ครับผม โอ้ยังไม่ผิดวินัยนะ การเดินทางยังไม่ผิดวินัย แต่ถ้าหากว่าเดินทางบนรถประจำทางและนอนมา ในรถนั้นมีผู้หญิงนอนมาด้วยในเวลากลางคืน ตั้งแต่อาทิตย์อัสดงคตลงไป เราก็ นอนบนรถแล้วก็ เอาเก้าอี้นี่เหยียดไป เก้าอี้สามารถเหยียดได้ใช่ไหม เก้าอี้รถทัวร์ หากเราเหยียดเก้าอี้ลงไปก็ยกเท้าขึ้นมาแล้วก็นอนเหมือนคนนอนไปในรถธรรมดาทั่วไป โยมผู้หญิงอยู่ในรถนั่นก็นอนเหมือนกัน เราจะเป็นอาบัติ ปาจิตตีเพราะการนอนร่วม ที่มุงบังเดียวกันกับมาตุคาม นะ แต่ถ้าหากว่าโยมผู้หญิงเขาก็นอนไปเราก็นั่งนั่งหลับไม่เป็นไร เราไม่ต้องเอนเก้าอี้ลงไป แค่นั่งไปธรรมดาแล้วก็นั่งหลับไปเนี่ยอันนี้ยังไม่เป็นอาบัติเนาะในการเดินทาง อันนี้ตอบให้อย่างนี้เนาะ